โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชเนยนะคะ วันนี้โค้ชเนยนะคะจะมาทำนะคะ การใส่สีในตัวอักษรนะคะ ให้มีหลายๆสีในตัวอักษรนะคะ เราจะไปทำใน ibis Paint นะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกท่านไปโหลด ibis Paint หน้าห้องนะคะ เสร็จแล้วเมื่อกด ibis Paint มานะคะ หน้าต่างแรกจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้กดไปตรงกลางเลยค่ะคำว่าแกลเลอรี่ของฉันนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอไฟล์งานเก่าแบบนี้นะคะ ใครที่ไม่มีไฟล์งานเก่าค้างตรงนี้ก็คือไม่มีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้มองลงมานะคะ ทางซ้ายมือนะคะ ให้มองลงมาทางซ้ายมือทางนี้นะคะ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะคะ เป็นสีฟ้าๆนะคะ ให้แตะไปที่เครื่องหมายบวกสีฟ้าซ้ายมือได้เลยค่ะ เมื่อแตะเข้าไปแล้วนะคะ ขนาดตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยนนะคะ เป็น 370 นะคะ ข้างหลังขนาด 320 นะคะ เราจะไปทำสติกเกอร์ไลน์กันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดเครื่องหมายโอเค ตรงนี้ไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดเครื่องหมายโอเคไปเลยค่ะ เมื่อเรากดเครื่องหมายโอเคมาแล้วนะคะ เราจะได้หน้ากระดาษแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะเอามือนะคะ ย่อนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ให้ย่อกระดาษของเราลงมานะคะ เพื่อให้เรานะคะเห็นว่ากระดาษของเรามีพื้นที่ว่างตรงไหนบ้างนะคะ หลังจากนั้นให้กดมาที่ layer ซ้ายมือด้านล่างนี้เลยค่ะ เมื่อจิ้มเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรามาทำการเปลี่ยนพื้นหลังกระดาษก่อนนะคะ พื้นหลังที่เราใช้นะคะ เราจะใช้เป็นตารางนะคะ สีเทาๆ อันที่2เล็กๆตรงนี้นะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ตัวหนังสือให้เราปิดเครื่องมือตรงนี้ลงค่ะ เครื่องหมาย ทิ่มลงนะคะ ให้มองมาทางซ้ายมือค่ะ จะมีพู่กัน ให้แตะพู่กันไปนะคะ จากนั้นนะคะ ให้กดไปที่ตัว T นะคะ แล้วก็เอานิ้วของเรานะคะ มาวางนะคะ ที่กระดาษของเรานะคะ เป็นตารางนะคะ ให้เอานิ้วไปจิ้มตรงคำว่าเพิ่มข้อความ เมื่อเขาวิ่งหนีเราไปข้างบน ให้เราเอานิ้วเรามาแตะพื้นที่กระดาษขาวๆของเราตรงนี้นะคะ เป็นตาราง ขยับตรงนี้สีแดงเราไว้ตรงกลางนะคะ ให้เอามือถ่างนะคะ แผ่นกระดาษตารางของเราขึ้นมา แล้วก็จัดนะคะ ตัวสีแดงตรงนี้ออกมานะคะ อยู่ในแนวแบบนี้นะคะ ให้ลงมองข้างล่างค่ะ จะมีคำว่าอักขระนะคะ ให้เอานิ้วนะคะ จิ้มไปตรงที่สีขาวนะคะ แล้วก็ไปพิมพ์เลยค่ะคำว่า โอเคนะคะ O ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ K ตัวใหญ่นะคะ แล้วให้ตอบให้กดเครื่องหมายถูกนะคะ สีเขียวด้านขวามือไปนะคะ เมื่อเรานะคะกดไปแล้วนะคะ ตรงนี้เราไม่จำเป็นนะคะ ที่ว่าจะไปเลือกสีเลือกสีเขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำสีเขานะคะ ส่วนเรื่องฟอนต์นะคะ ให้ทุกท่านกดไปเลือกฟอนต์ค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่าเราจะใช้ฟอนต์นะคะแบบไหนนะคะ ลองไล่ดูนะคะ ใครชอบฟอนต์แบบไหนนะคะ ให้จิ้มฟอนต์ ขึ้นมานะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วให้มาปรับขนาดค่ะ ที่มี AA ซ้อนกันนะคะ ให้ลากขนาดตรงเส้นไทม์ไลน์ของเขาตรงนี้นะคะ ออกมานะคะ ออกมานะคะ ให้ลากออกมา แล้วก็ขยับตรงนี้เอานะคะ ให้มันใหญ่นะคะ เมื่อเรานะคะต้องการโอเคที่ใหญ่แล้วนะคะ ได้ในระดับที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้เรากดเครื่องหมายถูกสีเขียวตรงนี้ไปเลยค่ะ ส่วนเรื่องสีของใครเป็นสีดำอยู่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสีตรงนี้นะ หลังจากที่เราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มองขึ้นไปด้านบนนะคะ จะมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เรากดลงไปค่ะ เลือกคำว่าเลือกค่าความโปร่งใสนะคะ ที่มี A อยู่ในตารางสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ จิ้มไป แล้วก็กลับมาที่ layer ของเราค่ะ ด้านล่างนะคะ layer เลข2นะคะ แล้วก็ให้เอานิ้วเรานะคะ มากด มาจิ้มที่ layer ที่1นะคะ ตอนนี้ตัวอักษรเราอยู่ layer 2นะคะ ให้เราเอานิ้วมาแตะที่ layer ที่1นะคะ เมื่อเรานะคะแตะได้ layer ที่1แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราไปเปิดตานะคะ ใน layer ที่2ออกให้เป็นตาขาวค่ะ จิ้มไปที่ layer ที่2เลยนะคะ เมื่อเรานะคะสังเกตทางซ้ายมือนะคะ layer ที่2ของเรานะคะ ในพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ไม่มีตัว A อยู่แล้วนะคะ ไม่มีตัวหนังสือสีแดงอยู่แล้ว ให้เราเก็บเครื่องมือลงค่ะ เราก็จะได้ O ที่มีเส้นปะวิ่งตรงนี้แล้วนะคะ ให้เรามาซ้ายมือค่ะ มีตัว T นะคะ จิ้มไป แล้วก็ไปเลือกพู่กันค่ะ แตะพู่กันอีกทีหนึ่งค่ะ เราจะไปใช้ Airbrush ปกตินะคะ แล้วก็หัวแปรงนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ หัวแปรงใครต้องการสีฟุ้งๆนะคะ ก็เลื่อนหัวแปรงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็เก็บหัวแปรงลงค่ะ เก็บเครื่องมือลง ให้สังเกตนะคะ ให้สังเกตเราจะมีสีดำอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราไปแตะในช่องสีดำตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกสีมาเลยค่ะนะคะ ใครเป็นสีวงล้อแบบนี้นะคะ ให้สังเกตมุมขวามือด้านบนจะมีเครื่องหมายมากกว่าอยู่ให้กดไปค่ะ ก็จะเป็นตารางสีนะคะ ใครจะใช้วงล้อก็ได้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีสีให้เราเลือกนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดก็มาที่ตัวนี้นะคะ เมื่อเราได้สีแล้วนะคะ ให้กดเครื่องมือเก็บลงนะคะ ตรงสามเหลี่ยมหัวทิ่มลงตรงนี้ ให้เราทำการระบายสีไปค่ะ ถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็ปรับหัวแปรงลงนะคะ เราก็จะแต้มสีไปนะคะ เมื่อเราต้องการเปลี่ยนสีนะคะ เมื่อเราต้องการเปลี่ยนสีให้เรามาจิ้มที่ตารางสีข้างล่างค่ะ แล้วก็เลือกสีเข้าไปใหม่นะคะ เก็บเครื่องมือ นี่นะคะ เราก็จะได้สีของตัวอักษรขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วเราก็เก็บเครื่องมือลง เราก็สนุกกับการใช้สีนะคะ เห็นไหมคะ นี่มันง่ายนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เราก็จะได้สีแล้ว ใครต้องการสีโทนแบบไหนนะคะ สามารถทำได้หมดนะคะ ก็โอเคนะ เมื่อเราได้สีที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราได้สีที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้สังเกตนะคะ ด้านบนนะคะ เราจะต้องทำการเอาเส้นปะที่กระดุกกระดิกนี้ออกก่อนนะคะ ก็ให้เราไปข้างบนนะคะ ให้ไปข้างบน ไปสีอันนี้อีกอันหนึ่ง ให้เราไปข้างบนนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ให้กดลงไป แล้วก็ไปเลือกคำว่าลบพื้นที่เลือกนะคะ ตรงนี้ออก เขาก็จะมาเป็นแบบนี้ให้เรานะคะ หลังจากนั้นให้เราเซฟนะคะ ลูกศรหัวทิ่มไปทางซ้ายมือกดไป1ครั้งค่ะ ให้เซฟเป็น PNG พื้นหลังโปร่งใสนะคะ ตัวนี้นะ จิ้มไป แล้วก็กดลูกศรหัวไปทางซ้ายอีกทีหนึ่งค่ะ ย้อนกลับไปแกลเลอรี่ของฉัน เราก็ได้รูปแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูที่แกลเลอรี่นะคะ ว่ามาไหม เข้ามาที่แกลเลอรี่นะคะ แล้วมาที่อัลบั้มนะคะ แล้วก็เจอโอเคของเราแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็เอาตัวนี้นะคะ ไปใส่สติกเกอร์ไลน์ของเราได้แล้วนะคะ ไปดูวิธีการใส่ตัวสติกเกอร์ไลน์กันนะคะ ไปที่ ไลน์ Creator ตัว C นะคะ กดเครื่องหมายบวกตรงกลางค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เลือกภาพจากอัลบั้มนะคะ กดตัวแรกตัวโอเคของเรานะคะ แล้วเราก็กดข้ามด้านบนนะคะ กดข้าม กดต่อไปค่ะ แล้วก็กดต่อไป ใครต้องการเพิ่มเติมสติกเกอร์ก็มากดตรงนี้ได้อีกนะคะ แต่อันนี้ทำให้ดูก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้โอเคสีรุ้งแบบนี้แล้ว แล้วเราก็กดบันทึกนะคะ บันทึก เราก็จะได้ชิ้นงานของเราขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สนุกกับการทำฟอนต์ตัวหนังสือสีใสรุ้งสวยๆกันนะคะ โค้ชเนยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ